ล่าสุดนะครับคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพูดในรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารนะครับโดยย้ำเรื่องการสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับคนไทยและบอกว่าเศรษฐกิจไทยปีที่แล้วนั้น GDP ขยายตัวประมาณ 2.5% นะครับแต่หากเทียบกับประเทศอื่นในอาเซียนถือว่าเติบโตน้อยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า10 ปีที่ผ่านมานั้นเราไม่มีการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมใหม่ๆดังนั้นครับทุกฝ่ายต้องช่วยกันนะครับทำให้ GDP ของประเทศนั้นเติบโตมากขึ้นขณะเดียวกันครับก็อยากจะให้ SME ครับซึ่งเป็นภาคธุรกิจกว่า 75% ของประเทศไทยนั้นมีการลงทุนเพิ่มมากขึ้นด้วยก็ต้องอาศัยธนาคารพาณิชย์ล่ะครับที่ต้องปล่อยสินเชื่อเพื่อ SME นั้นนำไปพัฒนาอุตสาหกรรมครับซึ่งต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลยทีเดียวและนี่คือแนวทางในการพัฒนา GDP ของไทยให้เติบโต มากยิ่งขึ้นครับ